เดี๋ยวจะแป๊บนึงมันอย่าเพิ่งตีครับ น้องข้างหน้าชื่ออะไร เรา ชื่ออะไรล่ะ
นภัสครับ
เออ แล้วเรามาจากโรงเรียนไหนเรียนที่ไหน
ISB ครับ
ISB ตอนนี้อยู่เลจิเนียนนะ มาดูผลงานกันนิดนึงรู้สึกคราวที่แล้วอลังการ แต่ทำไมวันนี้ทำไมกลายเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็กล่ะครับ เพราะอะไร
ต่อเองครับ
วันนี้เราต่อเองจากศูนย์เลยป่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ ตอนแรกเรามีแนวคิดหรือยังว่าอยากจะต่อหุ่นยนต์อะไร
ยังครับ
แล้วต่อไปเรื่อยๆเลยกลายมาเป็นอย่างนี้เหรอ
เพราะครูบอกให้ลองต่อเอง
ให้ลองต่อเองครูบอกใช่ไหม ตัวนี้ชื่อว่าหุ่นยนต์อะไรครับ
Sound Robot
อ่ะ ลองดันให้ทางบ้านดูนิดนึงครับ ไป
ของใครอ่ะ ของใครอ่ะกินได้ไหม
อ๋อ มันเลี้ยวเองได้ด้วยใช่ไหม แล้วมันหยุดเองสตาร์ทเอง เมื่อกี้ครูสังเกตอ่ะ มันสตาร์ทจากอะไรนะ
จากตบมือการตบมือครับ
แล้วถ้าหยุดล่ะ
ถ้าหยุดก็พูดต้องเสียงดังๆมันจะหยุดมากกว่า ต้องให้เสียงมากกว่า 90 เดซิเบล
เดซิเบลเหรอ โอเค อ่ะ สมมติลอง run ให้มันหลบหลีกสิ่งกีดขวาง อ่ะ โอเค ให้มันถอยหลังกลับมาให้ดูหน่อย
ไอ้ตรงเนี้ยต้องระวังหน่อย ใส่นี่หน่อยดีไหม roller
สั่งให้หยุดสิ พอครับ stop เลยครับ เดี๋ยวมันจะวิ่งเล่นกันใหญ่มากกว่านี้ สังเกตเมื่อกี้คุณสังเกตนะ มันต้องแบบว่าให้เสียงอ่ะมันเข้าใกล้
ใช่ตรงนี้
เซ็นเซอร์ใช่ไหม
ครับ
เซ็นเซอร์ตัวนี้หรือเปล่า
ตรงครับ
เรียกว่าอะไรตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้
Sound Sensor
ถ้าเสียงมันดังเข้าตัวนี้มันถึงจะหยุด
ครับ
ถ้าเสียงไกลๆมันก็ไม่รู้แต่ว่าเดซิเบลไม่ถึง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ ตรงนี้มีความแตกต่างจากต่อตามแบบยังไงบ้างครับเนี่ย
รู้สึกภูมิใจมากกว่า
ภูมิใจมากกว่า โอเค เป็นคำพูดที่ครูประทับใจมาก แล้วคิดว่างานอย่างเงี้ยคราวต่อๆไปเราจะพัฒนายังไงได้บ้างครับ
ก็ใส่เซ็นเซอร์มากขึ้น
มากขึ้น แล้วก็เขียนให้มันฉลาดขึ้นด้วยนะทำไมตรงนี้มันต้องผงกหัวตอนวิ่งด้วยครับ เพราะอะไร
มันจะได้สแกนสิ่งรอบข้าง
สแกนแต่วันว่าสมมติว่าถ้าหุ่นยนต์ตัวนี้
ถ้ามีของอยู่ข้างบนมันก็จะได้ถอยออก
อ๋อ ประมาณวิ่งเข้าในถ้ำแล้วในถ้ำมันมีผนังข้างบน เอ๊ะ อันตราย มันก็ดูได้แล้วมันก็ถอยได้ ถ้าวิ่งไปเจอร่องเจอหิน เอ๊ะ มันก็มองได้ว่ามีหินมันก็ถอย งั้นตัวนี้คุณชอบตรงนี้นะ เพราะว่า ปกติจะไม่ค่อยมีเด็กคนไหนทำที่นี่ ก็คือเอาเซ็นเซอร์มาติดกับมอเตอร์ แล้วทำให้เซ็นเซอร์นั้นมีประโยชน์ในการสแกนได้มากขึ้น ตรงนี้ครู happy ชอบนะครับ
ครับ
ทำไมเราถึงทำโครงสร้างหุ่นยนต์แบบเล็กๆ ลื่นๆ ไหลๆ อย่างเงี้ย
มันจะได้
มันดียังไง
เอาไว้เดินทางได้สะดวก
ตัวเล็กคล่องตัวจับจ๊าบนะ โอเค น้องคิวนะครับ จาก Destiny School ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี